การเดินทางของเราในครั้งนี้นะคะ เราจะพาทุกคนไปชมทะเลหมอกสองแผ่นดินค่ะ หรือจุดชมวิวพรมแดนระหว่างไทยและพม่า ซึ่งเป็นจุดชมวิวทะเลหมอกสุดฮิตในอำเภอสบเมยจังหวัดแม่ฮ่องสอน ใครยังไม่เคยไปนะคะ ติดตามชมคลิปนี้ได้เลยค่ะ พวกเราออกเดินทางจากเชียงใหม่กันตั้งแต่ฟ้ายังไม่สว่าง โดยใช้เส้นทางอำเภอฮอด จนมาถึงอำเภอแม่สะเรียงในเช้าวันที่พระอาทิตย์กำลังขึ้นสวยมากๆ สายตามองลอดต้นไม้ไปข้างทางเห็นทะเลหมอกไกลลิบ และยังมีหมอกลอยละล่องเต็มถนนไปหมด และนี่คือจุดชมวิวแรกที่พวกเราฝ่าดงมะเขือขึ้นไปบนเนินเขา และได้เห็นทะเลหมอกแรกในอำเภอแม่สะเรียง หากถามว่าจุดนี้คือจุดไหนเราไม่สามารถตอบได้เลย เพราะบรรยากาศน่าจะเปลี่ยนไปทุกวันและสถานที่นี้ก็ไม่ใช่จุดชมวิวที่ชัดเจนอีกด้วย เอาจริงๆ ถ้าคนที่ชื่นชอบธรรมชาติแบบเรา แค่เห็นแค่นี้ก็กรี๊ดแล้วแหละ และร้านที่พลาดไม่ได้เมื่อมาถึงอำเภอแม่สะเรียงนะคะ คือร้านแม่หลวงเพนค่ะ อร่อยทุกอย่างเลยก่อนที่เราจะขึ้นไปบ้านบุญเลอหรือกอเซโลนะคะ ส่วนใหญ่เขาจะแวะทานร้านนี้กัน อร่อยทุกเมนูเลยนะคะ ใครผ่านมาทางนี้ต้องแวะค่ะบอกเลย อยู่ตรงข้ามกับพิพิธภัณฑ์แม่สะเรียงนะคะ หาไม่ยากค่ะ เดินทางกันต่อค่ะ เรากำลังเข้าสู่ทางไปบ้านแม่คะตวนนะคะ ขับไปเรื่อยๆผ่านหลายหมู่บ้าน ให้สังเกตเส้นทางนะคะ จะมีป้ายจุดชมวิวกอเซโล หรือว่าบ้านบุญเลออยู่นะคะ เราเลือกไปทางที่อ้อมกว่าก็คือเส้นทางระยะ ยี่สิบสอง กิโล และถนนนะคะมีการปรับเปลี่ยนเกลี่ยทางปูนนะคะ พื้นเรียบสลับกับดินแดงมีหลุมบ้าง โดยรวมคือดีกว่าที่คิดนะคะ ทางฝุ่นแต่ไม่โหดและยากจนเกินไป เอาจริงๆวันที่ไปไม่ค่อยเจอฝุ่นเท่าไหร่ เพราะว่าก่อนที่เรามานะคะ เราเตรียมใจกับสภาพถนนเอาไว้แล้ว เพราะว่าเห็นแต่ละคันที่ไปมาฝุ่นเกาะเต็มรถ บางก็อย่างเละ จนเราอดสงสัยไม่ได้เลยว่าเรามาถูกที่หรือเปล่า ไม่เห็นเผชิญเหมือนคนอื่นเขาเลย ก็ถือเป็นความโชคดีแล้วกันค่ะ และแล้วเราก็มาถึงบ้านบุญเลอที่ม่อนเดียวดายแล้วค่ะ ตอนนี้เราก็ขึ้นมาถึงที่ม่อนเดียวดายแล้วนะคะ ถ้าเกิดว่ากอเซโลอ่ะจะอยู่ม่อนทางโน้น แล้วก็จะมีอีกม่อนหนึ่งที่อยู่ใกล้ๆกัน แต่เรามาม่อนนี้ มันจะเห็นวิวรอบๆเลยเหมือนกันนะคะ มีแม่น้ำตรงนี้ แล้วรอพระอาทิตย์ตกดินนะคะ แล้วเดี๋ยวมาดูวิวกันอีกที่หนึ่ง และนี่คือเต็นท์กระโจมของสาวๆนะคะ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งนะคะจะเป็นเต็นท์ของผู้ชายนะคะ ทริปนี้เราไปกันประมาณสิบกว่าคนเลยทีเดียว ดังนั้นคลิปนี้อาจจะมีวิดีโอน้อยนะคะ เพราะว่าเรามากันหลายคนเราเกรงใจคนอื่นเขา แต่ยังไงเราก็มีภาพสวยๆบรรยากาศดีๆมาให้ทุกคนได้รับชมกันค่ะ และนี่คือในส่วนของห้องน้ำที่ม่อนเดียวดายนะคะ จะมีอยู่สามห้องด้วยกัน ถ้าใครจะอาบน้ำนะคะ แนะนำช่วงก่อนจะเย็นน้ำอุ่นค่ะ เพราะว่าตากแดดมาทั้งวัน หลังจากนั้นก็ต่างคนต่างซักแห้งเอาเนาะไม่ไหวจะอาบค่ะคุณ และนี่คือบรรยากาศที่พระอาทิตย์กำลังจะตกดินนะคะ ขอบอกเลยว่ามันสวยมากๆ อยากให้ทุกคนได้มาเห็นกับตา และตรงนี้คือจุดชมวิวม่อนเดียวดาย ลานกางเต็นท์ที่พวกเราเลือกแคมป์ จะอยู่สูงกว่ากอเซโลนะคะ พื้นที่กว้างและเป็นจุดที่สามารถมองเห็นแม่น้ำสาละวินได้ชัดเจนอีกด้วยค่ะ อรุณสวัสดิ์ยามเช้าหมอกมาตามนัด มาตั้งแต่เมื่อคืนเลยด้วยซ้ำ อยากให้ทุกคนได้เห็นภาพบรรยากาศนี้นะคะ หมอกฟูเต็มพื้นที่ไปหมดเลย เรียกว่าฟินมากๆ ใครจะไปม่อนไหนก็ได้นะคะ สามารถไปได้ทุกม่อนเลย เพราะว่าแต่ละม่อนเนี่ยความสวยงามแตกต่างกัน และต้องบอกก่อนเลยนะคะ พื้นที่บนเขาสูงแห่งนี้นะคะ คนพื้นที่ส่วนใหญ่เป็นชาวเขาเผ่ากะเหรี่ยงค่ะ มีหลายหมู่บ้านอาศัยอยู่รวมกันที่อำเภอสบเมยนะคะ โดยเราสามารถไปกางเต็นท์ได้สองที่หลักๆด้วยกัน นั่นก็คือหนึ่งบ้านกอเซโล จะมีจุดกางเต็นท์ดังนี้นะคะ ขุนกอเซโล จุดชมวิวโรงเรียนบ้านกอเซโล ม่อนบรโจ และม่อนพบฟ้า และอีกที่หนึ่งนะคะ ก็คือบ้านบุญเลอค่ะ จะมีจุดชมวิวทะเลหมอกสองแผ่นดิน จุดชมวิวพระธาตุบ้านบุญเลอ จุดชมวิวม่อนเดียวดายที่พวกเราเลือกกางเต็นท์กันที่ดีนะคะ แล้วก็จุดชมวิวม่อนชมดาวจะอยู่ตรงข้ามกับม่อนเดียวดาย จุดชมวิวดอยโจโคะ จุดนี้เพิ่งมาใหม่อยู่ถัดไปจากม่อนเดียวดายค่ะ และอีกข้อที่สำคัญนะคะ คือด้านบนนี้ไม่มีสัญญาณโทรศัพท์นะคะ แต่มีรหัส Wi-Fi ขาย สี่สิบบาทต่อคนค่ะ จากที่ลองใช้แล้วแทบใช้ไม่ได้เลย เพราะว่าทุกคนใช้พร้อมกันหมด แต่ถ้าช่วงดึกนะคะ คนเริ่มพักผ่อนกันแล้วก็จะใช้ได้นะคะ แต่ก็ไม่ถึงกับจะดีมาก พอเริ่มสายหน่อยนะคะ ม่อนเริ่มแตกค่ะ ประชาชนแบบว่ามากันอย่างเยอะมากๆ เราเลยหลบหลีกคนนะคะ ลงมาที่ด้านล่างนะคะ เป็นทางที่รถผ่านนะคะ แต่ว่าช่วงที่เราไปไม่ค่อยมีรถผ่าน เพราะฉะนั้นเดินเล่นและถ่ายรูปได้แต่ก็ต้องระมัดระวังด้วยนะคะ ในส่วนของตรงนี้นะคะ จะอยู่ต่ำกว่าระดับด้านบนที่เราแคมป์กัน เพราะฉะนั้นนะคะ จะทำให้เราได้ใกล้ชิดกับทะเลหมอกมากๆเลยทีเดียวค่ะ และเมื่อได้ภาพสมควรแล้วนะคะ ก็กลับขึ้นมาทานอาหารเช้าที่ร้านก๋วยเตี๋ยวยืนหนึ่งของที่นี่ ร้านก๋วยเตี๋ยวสองแผ่นดินน้องนัทนั่นเอง จะว่าไปรสชาติใช้ได้อยู่นะคะ กินไปดูทะเลหมอกไป เมื่อทานอาหารเช้าเสร็จแล้วนะคะ ก็ได้เวลาเก็บเต็นท์ค่ะ ช่วงเวลานั้นนะคะ ประมาณ สิบถึงสิบเอ็ด โมงหมอกยังหนาแน่นอยู่เลย และขากลับนะคะ เราก็ได้แวะที่สวนสนบ่อแก้วค่ะ เป็นทางผ่านพอดี ช่วงเวลาตอนนั้นตอนเย็นพอดีแสงสวยมากๆ ถ้าใครนะคะมีโอกาสหรือมีเวลาผ่าน ก็อยากจะให้แวะกันนะคะ ความสุขมักจะผ่านไปเร็วเสมอ นี่ก็ว่าไม่เกินจริงนะ แล้วพบกันใหม่ระหว่างทางค่ะ ขอบคุณทุกคนมากนะคะ ที่รับชมกันมาจนถึงช่วงสุดท้ายนะคะ ฝาก Subscribe กดไลค์ กดแชร์ และเป็นกำลังใจให้กับช่อง I am on Cloud ไนน์ ด้วยนะคะ